สวัสดีพี่เพื่อนๆทุกท่านด้วยละกันแนวแรกก็สวัสดีไปช่องทาง YouTube ด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็จัดมาฝาก สอง คู่เช่นเคยนะฮะสำหรับผลงานเมื่อวานเดี๋ยวผมก็ถือว่าได้ยิงกันไปเต็มๆเนี่ยผมไม่ว่าไปด้านของมอลโม่นะหรือว่าทางด้านโคเปเกนเมื่อวานเราก็แสดงความยินดีคนที่ตามหน้าช่องและก็ในกลุ่มด้วยละกันนะฮะและก็ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มในการนะผมก็สามารถแอดไลน์เข้าไปเลย แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด นั่นเองนะผมเจอกันได้ทุกๆวันในกลุ่มของเราเองนะฮะสำหรับคู่แรกวันนี้นะผมให้ไปดูทางด้านของสวีเดนออสเบนคาร์กันแนววันนี้ก็จะเตะเร็วหน่อยนะผมเตะสามทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเรานั่นเองแนวสำหรับทางด้านของบอนบี้แนววันนี้จะเปิดบ้านเจอซิลิอุสนะฮะด้วยกับผลงานทางด้านของบอนบี้เนี่ยนะโอ้โหบอกเลยว่าในลีกของตัวเองเนี่ยอันดับที่หนึ่งของตารางนะส่วนซิลิอุสเนี่ยอันดับที่สิบสี่ของตารางนะผมก็ถือว่าห่างชั้นกันพอสมควรเหมือนกันนะฮะด้วยกับผลงานในเกมล่าสุดเนี่ยนะผมก็เป็นด้านของบอนบี้ที่เบียดเอาชนะไปได้นะฮะส่วนทางบอนบี้ในบ้านของตัวเองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะผมสิบเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะผมยังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยเนี่ยผมก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีเยี่ยมมากนะฮะส่วนซิลิอุสเนี่ย นะผมต้องบอกไว้เลยว่าสามเกมที่ผ่านมาเนี่ยเกมรับเนี่ยไม่ค่อยจะดีเนี่ยผมโดนไปถึงหกประตูนะผมมองว่าสถานะของซิรุสวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าไม่น่าจะรอดนะผมวันนี้เสียเปรียบเล่นนอกบ้านตัวเองด้วยนะผมก็ถือว่านะผมผมยังมองว่าซิรุสวันนี้ไม่น่าจะสนใจนะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับคู่แรกวันนี้เนี่ยผมให้มองเป็นทางด้านของบอนบี้ในบ้านของตัวเองนะวันนี้จะเบียดเกินสองประตูได้ยิงไปเต็มๆแน่นอนนะฮะส่วนคู่ที่สองนะผมเป็นทางด้านของวานาโมนะวันนี้เจอกับทางด้านของฮัมบับบี้นะผมก็เตะกันในเวลาสามทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเราเหมือนเดิมนะฮะไรก็วันนี้ฮัมบับบี้เนี่ยแบกมาก็ถือว่าไม่ได้เกินไปนะผมอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้านะผมหนึ่งประตูนะก็ถือว่าได้ยิงกันไปเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราขยับไปดูผลงานกันหน่อยนะผลงานมันเคยเจอกันมาสองเกมให้หลังเนี่ยเป็นทางด้านของฮัมบับบี้ที่เอาชนะทั้งหมดเลยไม่ว่าจะออกไปเยือนหรือว่าในบ้านของตัวเองโอ้โหบอกเลยว่าฮัมบับบี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยี่ยมยอดเลยนะผมเกมรับเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างจะดีเยี่ยมมากจากสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะผมยังไม่เคยตีไข่แตกเลยนะสำหรับทางของวานาโมเป็นทางด้านของฮัมบับบี้เก็บทั้งหมดเลยแบบว่าใสๆเลยทีเดียวนะฮะส่วนผลงานทางของวานาโมเนี่ยผมมองว่าเกมช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะผมในเกมล่าสุดก็โดนฮองคอบบิ้งย่ำไปถึงสามประตูหนึ่งนะผมบ่งบอกเห็นชัดเจนเลยว่าเกมรับเนี่ยไม่ค่อยจะดีนะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับคู่ที่สองวันนี้ไม่ต้องคิดมากแล้วกันนะผมให้มองทางด้านของฮัมบับบี้ได้หนึ่งประตูวันนี้ก็ถือว่าได้กันไปเต็มๆนะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับสองคู่ประจำหน้าช่องนี้ก็ฝากด้วยกันนะฮะและก็ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มในการนะก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาเลย แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด ได้นะผมเจอกันได้ทุกๆวันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับผม
Empieza, mueve la cabeza.